มากเลย นะ มอนไม่ลอยเลยอะแล้วมันเป็น skill หมู่ด้วยนะฮะ skill นี้เดี๋ยวใช้ดูอีกทีนะเดี๋ยวผมลากมอนเยอะๆเดี๋ยวใช้ skill ตัว C ดูนะฮะมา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  เนี่ย ตุ้มนะ ลอยลอยโคตรสูงอ่ะต่อไปนะครับเป็น skill level 100เป็น ulti ของผลเมระเมระนะผลไฟนะครับ skill ตัว V นะฮะท่านี้นะครับเป็นท่าที่ผมชอบมากเลยมันเหมือนบอลเกงกีดีน่าจะเคยเห็นเอสใช้ในการ์ตูนอยู่นะฮะชื่อว่าเพลิงจักรพรรดินะครับถ้าจำผิดขออภัยนะครับ skill นี้โคตรสวยเห็นปะเหมือนพระอาทิตย์เลย แล้วก็ปาลงไปเลยฮะพุ่ม แผ่นดินแยกอย่างเท่นะฮะก็ประมาณนี้นะครับรีวิวผลไฟนะครับหรือผลเมระเมระนะครับใช้ skill ให้ดูอีกหนึ่งทีนะฮะตัว Z นะฮะ ตูม กระสุนไฟนะครับตัว X ก็ Burning Blast ปังง่ายตัว C ไปใช้ใกล้ๆหน่อยครับ อุ้มลอยขึ้นไปนะฮะตัว F เป็นบินนะครับปู้ เฟรมไฟครับบินขึ้นไปแล้วก็ใช้ ulti นี่ไง เพลิงจักรพรรดิปาลงไปเลยฮะ ปุ่ม